สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน พบกันเช่นเคยที่ช่อง Sawitta Channel ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
มีแฟนคลับขอลายเซ็นค่ะแม่
เออมีแฟนคลับขอลายเซ็น hussawee
ฮอตไม่ไหวนะคะคุณเข้มตอนนี้
ไม่ไหวแล้ว
เขาก็ยังเป็นลูกหมาน้อยคนเดิมนั่นแหละ
เช่นเดิมเช่นเดิม
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพียงคนหนึ่งมันแอบไปคิดอะไรไปไกล
นั่งข้างเดียว
เพียงนิดเดียวพอครับเออประมาณนี้ก็ได้ ดึงพาเข้ามา
อดยิ้มเล็กยิ้มน้อย
อ่าแค่นี้
อะไรของเราเนี่ย บ้า
ความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจและฉันคนนี้ต้องทำอย่างไรให้ฉันได้เข้าไปใกล้ใกล้เธอ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย